สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้จะอยู่ที่บ้านกำลังจะกินข้าวกับข้าวสะพรึงมากที่สุดในโลกเดี๋ยวให้ดู ดูสิ นี่ให้ดูไข่อันนี้ฝีมือสดาทำเองนะเนี่ยเป็นยำมะตูมแล้วก็มีหมูหวานโกทำแล้วก็ผัดเต้าหู้สุดโปรดแล้วก็มีปลานึ่งแล้วก็มีปูดองแม่และก็กะปิแม่ปลาทู
หนึ่ง ต้มข่า
ต้มข่าโอ้ยวันนี้กวางกำลังจะกลับบ้านกวางก็เลยจะกินข้าวประมาณ7 จาน โกคนทำโกคนนี้แหละที่
คนทำ
ทำได้ทุกอย่างในโลกนี้ มาชิมกันสดาอาจจะแป๊บเดียวเพราะสดาหิวนี่ เดี๋ยวกะปิกะปิแม่สะพรึงมากขอบอก
แทนที่มันจะเอาเก้าอี้ตัวเล็กๆมานะเสือเอาเก้าอี้อย่างนี้มาเนี่ยเก้าอี้อย่างนี้
เผื่อมันจะนั่งพิงนั่ง
ไม่อร่อย
ลม
ป๋ากินนะ
ไอ ซื้อแค่สี่ห้าตัวเนี่ยอันนั้นมันมีแตกอยู่
ยอม
เดี๋ยวไปเอาบ้านในนู้นน่ะมันก็ค้นกันมาเยอะแยะ
หมูหวานอร่อยมากนี่
ที่ไหน
หมูสามชั้น
บ้านนี่
หมูสามชั้นหวาน
ไอ้บ้านตัวเองอ่ะ
หมูสามชั้นหวานกินกับข้าว
อืม
เป็นไงกวาง
ไอเนี่ย
ฮะ
ที่สุดเนี่ย
อร่อยมากเหรอ
มันหวานว่ะพวกมึงกินหวานว่ะ
อร่อยอ่ะมันต้อง
กูคนทำ
โกทำ
หวาน
กูยังว่าหวานเลย
หวานน่ะ
แต่มันอร่อยมาก
แต่มันอร่อยเต้าหู้
เต้าหู้ก็ไอ้เที่ยวนี้เต้าหู้มันอร่อย
ที่ดาวซื้อใช่ไหมจากเยาวราช
เยาวราช
อ๋อที่เยาวราชกูยังว่าเอ๊ะ
อร่อยมาก
กูซื้อบ้านไอ้โง่ทำไมไม่อย่างนี้วะอ๋อถึงว่า
บ้านหนูจะไปอร่อยมึงต้องซื้อของไอ้ตีอ่ะ
อร่อย แล้วปิ้งไข่กันไข่อย่างมะตูมโซดาทำ
บางทีไปสายไม่มีทาง 6 โมง6โมง6 โมงครึ่ง
ไปตื่นเช้าก็ไปซื้อมาก่อนสิ
เออ
ถ้าเก่งไหม
เพราะว่าปูมันก็ยังนิ่ม
ต้มไข่เป็ด 10 นาที
โอ้ยนิ่ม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 แต่
ไฟกลาง
คือว่ามันนิ่มออกเละ
เฮ้ยซอสภูเขาว่ะ
นี่
นี่ไง
นี่ไง
เอ้ยซอสภูเขา
หนักมากอร่อยมาก
เป็นลมเป็นแรงชักกระแดกกระแดกแดกแดก
เดี๋ยวมึงเอากินเสร็จแล้วไปแม่มึงห่วงมากเขาโอ้ทุกตีกูยังไม่ให้กูยังไม่กินกับมันเลย
จะยี จะยีห่วงมาก
มันบอกว่ามันมีปูและอะไรมันก็ไม่กินแล้วมันกินหมดอย่างเนี้ย
อืม
แรงเนาะนางแรงเนาะ
ก็ดีที่วันนั้นซื้ออ่ะ
มันว่า สุกี้มันก็ไม่เอาแล้ววันนี้ยังไม่กินเดี๋ยวกินปูก่อนวันนี้
อร่อย
สุกี้เหลือไว้ห่อหรือเปล่า
อร่อยมาก กินปลากัน
เดี๋ยวไปเอาหมูมาผัดสุกี้แห้งกิน
อืม
ไม่ได้เหลือไว้ใช่ไหม
มันเหลือไว้ให้มันเดี๋ยวกูถามแม่
ปลานึ่ง
แบ่งมา
เออกูหมูไม่กี่ชิ้นก็ใช้ได้แล้ว
ปลานึ่ง
แล้วไอเนื้อสุกี้มึง
ก้าง
เอาไว้อย่างเนื้อสุกี้อ่ะ
บัง เดี๋ยวโกจัดให้
เดี๋ยวจะไปแล้วค่อยมาห่อ
อืม
ก็เอาเนื้อก็แกะนี่ออกมาหน่อย
ก้างเยอะอ่ะปลาระวังเนอะ
เนื้อมันจะสีดำ
ทำไมถั่วไม่ใส่ทีหลังอะทำไมใส่ลงไปอ่ะ
ไหนไหน
เนี่ย
น้ำจิ้มอ่ะ
เออ
ไม่เป็นไรมั้ง
เฮ้ยแม่เขาทำอย่างนี้ตลอด
เดี๋ยวถั่วมันก็จะเละเอง
ไม่
อันนี้
รู้
ถั่วของไอ้ไทยอะไรวะของพริกไทยอะไรอ่ะ
กะปิแม่ เดี๋ยวฟังดูสิ กะปิแม่ปะ
ยังเลยนี่
เออแล้วคนเราจะดู
ยำปู สะพรึง
ยำปู
ไทย
กะปิแม่แซ่บมาก
วัว
หลายคนบอกว่าถามสูตรแม่ให้หน่อยแม่ทำกะปิ
โคตรเผ็ดเลย
นางยังไม่บอกลูกเลย
เที่ยวนี้เผ็ด หายเลยที่
นี่ไง
อร่อยมาก
เราต้องกินจืดก่อนเดี๋ยวเราแสบท้องนะ
หมูหวานอร่อยโคตรอ่ะ
เออหมูสุดยอดเลย
กินกับข้าว
โอ้โหจริงว่ามันหวานหวาน
วันนี้กินข้าวสามจาน
อร่อยโก
ตัวเองทำเองแล้วก็หวานเอง
กูว่ามันหวานจัด
ถ้ามันไม่หวานมันไม่อร่อยนะ อืม ไม่หวานไม่อร่อยนะคะทุกคน
ฟิน
ปกติมันจะไม่หวานอย่างนี้มันจะเค็มใช่ไหม วันนี้ออกหวานมาก
โอ้ยบางทีก็หวานกว่านี้อีก
อร่อยอร่อยอร่อย
โอ้โห
อร่อยมาก
ยอมยอม
ไหนลองชิมยำปูแม่เขาทำ
อร่อยที่ชอบ
แม่เขาชอบมากเลยแต่ซ้ำแม่ก็ยังถนัด
กลับมามื้อเนี่ยแหละอร่อยสุดแล้ว จริง
มึงจะไปกินข้างนอกทำหาอะไรวะ
ฟิน
อันนี้อร่อยสุดแล้ว
ฟินเปอร์กะปิแม่แบบเป็นอะไรที่แบบ
มันหนักมั้ย
นั่นก็เห่าทั้งวัน
ข้าวเอ้ยปลาล่ะอร่อยไหม
ยังไม่ได้เลย
อร่อยกินแล้วแต่ก้างเยอะระวังนะ
อ๋อที่บอกก้างเยอะคืออันนี้เหรอ
เออ
เจ้มจนน่ะ
อร่อย
เจ้มจนเวอร์อ่ะ
ก็กินเครื่องอยู่
เนี่ย
อร่อยอ่ะ ลองกินกะปิ
กะปิแม่มันกินไม่ได้หรอก
เผ็ด
อืม
เต้าหู้มา ชีวิตนี้ฉันต้องการเต้าหู้
ยอม
สรุปกับข้าวเดี๋ยวโกเอ็มมาให้โกเอ็มมานั่งกินจะได้ไม่ต้องอะไรนี่
แล้วแบ่งให้มา
กี่นาทีแล้ว4 นาทีกว่ากวางกินกะปิแล้วเดี๋ยวโทรงานไปละ กะปิ แม่ ใครอยากมาตุมฉันเด็ดไหม
ที่สุดของแจ้ ดาถั่วมีไหม
อาโกโทรศัพท์ ตัวอะไร
ถั่ว
ตัวอะไร อ๋อถั่วฝักยาว
ดึงมาก่อนหน่อยก็ได้
ขัดคอขัดคอขัดคอยังไม่รับ
อ่ะ
อีแทน
เหรอ เดี๋ยวยาวใช่ไหมเดี๋ยวพึ่ง
ทีเด็ดทีเด็ด
นี่นะคะ
มันจะให้กูลงภูเก็ตวันที่14อ่ะ
จิ้ม แม่ทำเด็ดเนาะ
บอกกำลังปีใหม่เลยมึงให้กูลงวันที่ 14เนาะ
เลิศมาก ยอมเดี๋ยวจะไปละไปกินต่อเพราะว่ามันขัดจังหวะมาก โอเค
อร่อยมาก
5 นาทีกว่าละมาถ่ายให้ดูเพราะว่าทุกคนอยากเห็นเวลากินอยู่บ้านจัดให้เดี๋ยวไปกินต่อกันละไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย